ก็ตอนที่มันขับเคลื่อนจิตสังขารกายสังขารนั่นล่ะคือมันมีมันนั่นล่ะเขาเรียกวิบาก นั่นแหละวิบากกรรม
วิบากขันธ์หรือวิบากกรรมก็ได้
วิบากขันธ์วิบากกรรมก็อันเดียวกัน
เขาเห็นได้นะ
วิปากธรรมะธัมมาหมายถึงว่ามันมันเป็นที่ข้างใน บ่แม่นว่าข้างนอกแต่ที่นี่ส่งผลข้างนอกก็หมายถึง ส่วนที่ความยอมรับความบ่ยอมรับเฮานี่นะ
ความดีดิ้นออกมา
ความดิ้นของเฮานี่ที่สิหนีนี่ ที่บ่ยอมที่บ่ยอมให้ความแปรปรวนมัน
จะแปล ปรากฏได้
ปรากฏได้ นั่นนั่นตัวแต่ตัวแปรปรวนข้างในนั่นล่ะเขาเรียกว่า
สังขาร
วิบาก สังขารวิบาก วิบากธรรมก็ได้ ส่วนข้างใน เรียกว่าวิปากวัฏ วิบากนะวงจรของวิบากนะ ซึ่งวิบากมันก็จะประกอบ ด้วยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เคยเฮ็ดไว้นั่นล่ะก็ซ้ำกรรมนั่นล่ะวิบากกรรมนั่นล่ะวิบาก ส่วนข้างในที่ออกมานะที่ที่ต้องเสวยอยู่บางเทื่อก็เสวยเป็นเดือน เป็นปีจังซี้นะ แล้วมันก็มีความ ขับเคลื่อนแปรปรวนอยู่จั่งซั้นนะ เฉพาะอริยบุคคลดอกจั่งเห็น จั่งสิเห็นวิบากกรรมได้แต่ก่อนนี่มันมันเคยสร้างไว้นั่นล่ะ สร้างไว้ด้วยตัณหาผู้หลงนั่นล่ะ ก็เลยตกไปเป็น สัญญาขันธ์ ก็เลยตกไปเป็น สัญญา ความเดิมความเก่า แต่ที่นี่เมื่อมีความประจวบเหมาะ หรือว่ามีแนวกระทบมันก็เลย ดึงให้สิ่งนั้น โผล่ขึ้นมาได้จั่งซี้นะ เมื่อโผล่ขึ้นมามันก็มาขับเคลื่อนในใจ โผล่ขึ้นมามันก็ขับเคลื่อนในใจ บางคนก็ได้เห็น บางคนก็เห็นแต่มันทุกข์มันหมองมันเศร้ามันเคลื่อนนั่นนั่นนั่นคือวิบากเด้อนั่น วิปากวัฏวิบากกรรมข้างในน่ะ แต่ที่นี่แต่ที่นี่เนาะ ส่วนเฮานี่เฮาสิ จั่งใดล่ะ บางคนก็บ่อยากให้มันขับเคลื่อนบางคนก็ อยากหนีอยากกลบเกลื่อนจั่งซี้นะบางคนก็หนีเลยบ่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 อยากปฏิบัติเลย ถึงจุดหนึ่งน่ะนะ แต่ว่าคันคันคนมีความ เพียรสม่ำเสมออยู่นั่น มันก็อยู่กับทุกข์ได้อยู่กับวิบากได้ อยู่กับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณภายในนั่นได้ บ่บ่บ่ครอบครอง เอ่อต่อไปก็มันก็จะแยกกัน คนละส่วนไปเลยจั่งซั้นนะส่วนเฮากับส่วนเฮา ส่วนเฮาที่ดำรงอยู่กับชีวิตประจำวันก็อยู่ไป ส่วนวิบากภายในมันก็แสดงมันก็ปรากฏเคลื่อนอยู่จั่งซั้น นั่นคือวิบาก ก็เอิ้นว่าได้ได้เผากรรม ได้เผากรรมเผากามราคะส่วนที่อยู่ภายในได้นะ กามที่เป็น วิบาก กรรมที่เป็นวิบาก มันก็ถูกขัดเกลาถูกเผาไปนำ ก็ซ้ำได้ใช้หนี้กรรมนะกรรมเก่าเว้าง่ายๆกรรมเก่า ซ้ำว่ากรรมเก่า แต่ที่นี้เมื่อขัดไปจั่งซั้นเนาะ ขัดขัดขัดไปจั่งซั้น ขัดเกลาไปจั่งซั้น มันก็จะ ย้อนมาปัจจุบันเฮาโตเฮานี่ก็สิ ก็สิค่อยเห็นโทษเห็นภัยไปนำ ก็สิบ่อยากสร้างเวรบ่อยากสร้างกรรมใหม่จั่งซี้นะ เพราะว่าลำพัง ของเก่านี่ก็ สาหัสสากรรจ์ ลำพัง ที่เฮาสิอยู่กับ ความดิ้นความ ทุรนทุรายเร่าร้อนนี่ก็พอแรงแล้ว มันก็เลยเข้าไปสู่ความ สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจได้ขึ้นเรื่อยๆจั่งซั้นนะ อันนี้เว้าถึงเรื่องวิบากวิบากวิปากธัมมะธัมมาเนววิปากธัมมะธัมมา ที่เขาที่ ที่เพิ่นสวด กันนะแต่ว่า ผู้สวดก็บ่อธิบายดอกจักความหมายอิหยังอันนี้อันนี้อธิบายคร่าวๆ